สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ทักทาย FC ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็อากาศที่กำแพงเพชรก็เริ่มหนาวเย็นนะครับทุกคน เนี่ยผมต้องใส่เสื้อกันหนาวมานะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็เหมือนอีกเช่นเคยนะครับแมงกะบี้ก็จะมาเล่าข่าวนะครับ คู่รักต่างวัยนะครับ ที่เพิ่งเลิกกันนะครับ บ้านดงสารซิตี้นะครับ โอเค มารับฟังกันนะครับผม โอเคครับทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เห็น FC คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะ เกี่ยวกับวลีเด็ดนะครับ วลีเด็ด FC พูดว่ายังไงนะครับ เขาบอกว่า ยายจันลาปล่อยเด็กมันไปเถอะนะครับ โอ้โหนะ ผมก็โดนใจกับวลีคำนี้มากเลยที่ปล่อยเด็กมันไปเถอะ คำว่าปล่อยเด็กมันไปเถอะก็คือปล่อยน้องตั้งไปเถอะ ปล่อยให้น้องตั้งไปมีอนาคตนะครับ ไม่ต้องรั้งเอาไว้ ไม่ต้องฝืนนะครับ ไม่ต้องแบบบังคับจิตใจกันนะครับ ในเมื่อนะครับน้องตั้งอยากจะไป อยากจะไปหาคนใหม่ที่ดีกว่า ก็ให้เขาไปนะครับ อย่ารั้งไว้ เดี๋ยวจะเจ็บข้างเดียว ใช่ไหม จือบอ จือบอแปลว่าอะไร FC จือบอ นะครับ เหมือนเพลงนะ <laughs> เออ อยู่เฉยๆก็เจ็บนะครับ เอาเถอะปล่อยเขาไปเถอะนะครับยายจันลานะครับ สักวันหนึ่งนะครับ เขาก็จะได้เผชิญโลกกว้าง เขาอาจจะได้รู้ความจริงก็ได้ว่า เวลาที่ไปมีผู้หญิงคนใหม่ ผู้หญิงคนใหม่จะดีเท่ายายจันลาหรือเปล่านะครับ ให้เขาไปเปิดประสบการณ์ไปนะครับ ไม่ต้องรั้งหรอกนะ เขาบอกว่าอะไรนะ เอาช้างมาฉุด มันก็ฉุดไม่อยู่นะครับ ตัวเดียวนะ ยังไม่อยู่เลย คราวนี้ก็เอามาทั้งโขงเลยไหมเอามาทั้งป่าเลย ฉุดอยู่ไหมไม่อยู่นะครับ ปล่อยไปนะครับ ปล่อยเด็กไปนะครับ อย่าไปเขาเรียกว่าทำร้ายจิตใจตัวเองเลยนะครับ จริงๆอ่ะเราก็เห็นใจนะ เห็นใจยายจันลานะครับ ที่แบบว่า ต้องสูญเสียนะครับ สูญเสียคนรักไปนะครับ เคยรักกันมาเนิ่นนานนะครับ เป็นตำนานรักบ้านดงสารนะครับ จนมีหนังขึ้นมานะครับ หนังขึ้นมาคือมนต์รักบ้านดงสาร ผลิตโดย <laughs> อดีตลูกเขยเก่า <laughs> นะครับ ทำหนังเรื่องนี้นะครับ จริงๆอ่ะแมงกะบี้ว่าจะทำหนังแหละ แต่คราวนี้มันถ่ายไม่ได้นะครับ มันถ่ายไม่ได้ มันเกิดปัญหา มันก็เลยถ่ายหนังเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็ปล่อยไปนะครับ นะครับ ทุกคนนะ ก็ต้องบอกว่าความรัก มันพูดยากเหมือนกันนะ ไอ้เรื่องความรักเนี่ย ความรักความใคร่ ความรักความใคร่ มันก็จะมากันทั้งสองอย่าง ไม่มีรักก็ไม่มีใคร่ ไม่มีความใคร่ก็ไม่เกิดความรัก มันก็ต้องอยู่คู่กันนะทุกคนนะ อย่าหาว่าทะลึ่งหรือลามกเลยทุกคนนะฮะ ความใคร่มันมีกันทุกคนแหละ ถามสิ เป็นแฟนกันไม่มีความใคร่ มาเป็นเพื่ออะไร มาเป็นเพื่อเป็นเพื่อนกันใช่ไหมนะครับ <laughs> มันก็ต้องมีความใคร่ครับ มีรักก็ต้องมีใคร่ ของมันอยู่คู่กันนะครับ เหมือนน้ำมันกับไฟอยู่ใกล้กันมันก็จะบึ๊บนะครับ นะครับ ต้อง spark มันก็ต้อง spark กันทุกคน ตอนนี้หน้าหนาวเลยดิ ตายแล้วหน้าหนาวขาดคู่ นะครับ ยายจันลาขาดคู่แล้วตอนนี้นะ ไม่เป็นไรนะครับ อย่างที่บอกว่า ขาดคู่ไม่เป็นไรหรอก ผ้าห่มมี ใช่ไหมที่นอนก็มีผ้าห่ม มีเสื้อกันหนาวก็เอามาใส่นะครับ ถ้ามันหนาวมากก็ก่อไฟนะครับ ดังไฟนะครับ ก่อไฟฟืนผิงเอา ผิงไฟเอา แค่นี้ก็อบอุ่นแล้ว ไม่ต้องง้อแฟนหรอก ใช่ไหมไม่ต้องง้อแฟนหรอกครับ ปล่อยเข้าไปแหละดีแล้วเนาะทุกคนนะครับ เห็น FC นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากว่าปล่อยเด็กมันไปเถอะนะครับ ปล่อยไปเถอะ อย่าเสียดายนะครับ บางคนก็เม้นมาก็บอกว่าอะไรนะ ของมันเหนียวอะ เด็กมันเคี้ยวยากว่างั้นอะ <laughs> ผมนี่แบบนะครับ ลั่นเลยนะ บอกว่าของมันเหนียวอะ เด็กมันเคี้ยวยากนะครับ โอ้โห FC ก็ขยันเม้นมาเนาะนะครับ ก็เข้าใจเม้นมานะครับ แต่อย่าไปว่ายายจันลาแรงเลยนะครับ ของเหนียวอะไรกัน ไม่เหนียวหรอก ออกจะน่ารักนะครับนะฮะ ไอตอนที่รักกันน่ะ โอ้โห ปานจะแบบแหกดมเลยกันนะฮะ คือรักกันใหม่ๆอ่ะ น้ำต้มผักก็ยังว่าหวาน ใช่ไหมนะครับ น้ำต้มผักทำไมหวาน ไปชิมจริงๆเนี่ย หวานไหมไม่หวานนะ รสชาติ โอ้โห ไม่เคยหวานนะครับ ใหม่ๆมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ ใช่ไหม และหลาย ๆ คู่ที่มีข่าวเลิกลากันใหม่ๆ โอ้โหหวานมาก พอเลิกลากันโอ้โหออกคลิปอะไรหรือมีคงมีข่าวโอ้โหอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ ให้มันเหมือนตอนแรกหน่อย ตอนที่รักกันใหม่ ๆ นะครับ คุณรักกันเพราะอะไรนะครับ เมื่อหมดความหวานทุกอย่างก็มาลายจางหายไป ใช่ไหมเหมือนซากอ้อยป่ะ ตอนกินอ้อยใหม่หวานไหมหวานที่เคี้ยวไปหวานเจี๊ยบ พอน้ำหวานใกล้หมดทำไงครับ ถุยกากอ้อยทิ้งไปซะ หมดประโยชน์ มันหมดประโยชน์ไปแล้วซากอ้อยนะครับ เนี่ยพอหมดความหวานกลายเป็นซากอ้อย <laughs> เพลงเพลงนะทุกคนนะไอเราก็เปรียบเทียบไปนะครับนะ FC อย่าไปเครียดนะครับ อย่าไปเครียดนะครับ คนที่ไม่ชอบไม่อยากฟังเรื่องราวคู่รักต่างวัยก็ไม่ต้องฟังหรอกนะครับ คลิปนี้ผมก็หยิบคอมเมนต์มาพูดนะครับมาเล่าข่าวเอานะครับเราก็ต้องดูทิศทางในคอมเมนต์ว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ บางคนก็บอกว่าไม่เชื่อไม่จริงทำไมผมไม่ไปถ่ายสัมภาษณ์เขา ก็จะไปได้ยังไง ก็ตอนนี้ผมอยู่กับแมงเพชร ผมจะไปยังไง สกลนครไกลมากนะครับ ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องไปนะครับ บางคนก็เม้นเข้ามาว่า เออ รอผม2 เดือนอะไม่รอหรอก เชื่อสิ เดี๋ยวคุณก็ต้องรอผม ตอนเนี้ยคุณไม่รอ โอเค คุณไม่รอนะครับ เมื่อถึงเวลานั้นมาถึง คุณก็ต้องดูคลิปผมอยู่ดีอะ เพราะอะไรครับ มีผมช่องเดียวครับ มีผมช่องเดียวที่นำเสนอนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวของทั้งสองคนนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะเลิกลากันนะครับ เดี๋ยวผมจะนำข่าวมาบอกว่าทั้งสองคนอยู่อย่างไร เป็นอย่างไรบ้างหลังเลิกลากันแล้วนะครับผมก็มีผมช่องเดียวแหละที่จะไขกุญแจนั้นได้ ใช่ไหมครับ กุญแจนั้นก็คือความลับของทั้งสองคนที่แบบว่าไม่มีใครรู้ ว่าสองคนนั้นไม่ใช่แอบมาหากันเลยครับเฮ้ยนะครับ ไม่ดีนะทุกคนนะเฮ้ยผมก็ไม่รู้นะ ถ้าเขาทั้งสองคนแอบมาหากันทำยังไงดีนะครับมา FC มากินน้ำร้อนด้วยกัน อากาศมันเย็นทุกคนอากาศมันเย็น โอ้ยแต่เราก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครไปถ่ายชีวิตเรื่องราวเขา เราไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังที่ไม่มีใครไปถ่ายเขาทำอะไรกันอยู่สองคนนี้นะครับ หรือเขาแอบไปหากันหรืออะไรยังไงนะครับเป่าก่อนคล่องคอ อ๋อสุดยอด อุ่นอุ่นเลยนะครับ มันก็เป็นเรื่องของสัจธรรมของชีวิตนะครับ FC นะ คือคนเรานะผมถามผมเอาผมก่อนนะ ถ้าถามว่าเด็กสาวๆนะครับ แล้วก็หญิงแก่คนหนึ่งนะครับ ให้ผมเลือกเป็นคู่ครอง ให้ผมจะเลือกใครนะครับร้อยทั้งร้อยผมเลือกหญิงสาวเด็กสาวอยู่แล้ว หญิงแก่ต้องถามว่าเอามาทำไมเอามาเป็นแม่ ถ้าเรานับถือเป็นแม่เป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเอาไว้กราบไหว้บูชาเอาไว้ปรึกษาได้ แต่ <laughs> อย่าคิดถึงเรื่องไปเอาเขามาเป็นภรรยานะครับ บาปนะเฮ้ยไอ้พวกนี้นะครับ <laughs> ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะทุกคนนะครับ คืออย่าไปหลอกเขานะครับ บางคนก็มีใจให้คนแก่ไปหลอกว่าชอบคนแก่จนแบบคนแก่เนี่ยใจแตกใจหลงระเริงว่าเด็กชอบดีใจอะไรประมาณนี้แต่ที่แท้จริงแล้วเนี่ยแอบปิดบังเอาไว้ว่าไม่ได้ชอบหรอกนะครับ หวังอย่างอื่น หวังอะไรครับ หวังเงินหวังหลายๆอย่างนะครับ เป็นไงล่ะทุกคน พอนานๆไป ความจริงมันก็เริ่มกระจ่างทีละเรื่องละเรื่องสุดท้ายนะครับ คู่รักก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะอะไรครับ ความจริงใจมันไม่มีแล้วอ่ะนะครับ ความจริงใจมันหายไปแล้วอ่ะนะครับทำไมถึงหายไป ก็เพราะว่ามันไม่เหมือนตอนแรกที่พูดเอาไว้ ว่าเราน่ะจะดูแลกันตลอดไป เราจะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า เราจะไม่อายชาวบ้านหรือใครหน้าไหนที่มามองว่าเราน่ะมีเมียแก่นะครับ ไอ้คำพูด <laughs> คำพูดอย่างดิบดีนะครับ จนมาถึงปัจจุบันคำพูดนั้นหายไปไหน ถ้าย้อนกลับไปทวงถามก็คงไม่ได้ข่าวหรอก อาจจะบอกว่าจำไม่ได้ ไม่รู้พูดอะไรไป จบเลยนะครับ จบเลยแต่ผมนะก็เป็นกำลังใจให้กับคู่รักต่างวัยนะครับ ทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าผมนะครับไปว่ารักต่างวัยคู่อื่นนะ คู่อื่นเขาก็มีรักกันดี แต่คราวนี้จะมีเฉพาะบางคู่ที่เขาเลิกลากันนะครับ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเหตุผลต่างๆนานาที่เขาเลิกลากันเนี่ย มันก็ร้อยพันเหตุผลนะครับ ที่ทำให้ทั้งคู่เลิกลากัน แต่ส่วนใหญ่เลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมรู้ ถ้าเป็นคู่เด็กนะครับ ถ้าเป็นคู่เด็กหนุ่มกับหญิงแก่นะ เด็กหนุ่มมักจะไปมีคนใหม่นะครับ มักจะไปมีคนใหม่ที่มีอายุน้อยกว่าฝ่ายหญิงแก่ จะเป็นอย่างนั้นตลอดเลยทุกคนนะครับ ไม่มีหรอกครับที่แบบว่าเด็กจะเลิกกับหญิงแก่แล้วไปหาหญิงแก่คนใหม่ไปเรื่อยๆ ผมว่าไม่มีนะ ถ้ามีก็โอ้โห ไอ้นั่นก็นักล่าวัตถุโบราณเกินไปนะครับ ไม่ใช่นะครับ ใจเย็นพ่อหนุ่มนะครับ ใจเย็นพ่อหนุ่ม โอ้ ไปทำลายสมบัติของชาติได้ยังไงนะครับ เออ นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามีคนประเภทนั้นไหม แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีนะ คือแบบ ชอบคนแก่โดยเฉพาะมันมีนะทุกคนนะ มันมีจริงๆนะ นะครับ นี่ล่าสุดผมดูข่าวนะครับ จิตใจมันทำด้วยอะไรนะครับ ไอ้คนนี้มันไปข่มขืนยายนะทุกคน โอ้โห ยายก็ 75 แล้วนะครับ ตอนนี้ตำรวจก็คงจับได้แล้วแหละนะครับ เนี่ย อย่าไปทำลายนะครับ โอ้โห ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะทุกคนนะ อันนี้ในกรณีที่ไม่เกี่ยวกับคู่รักนะ ผมดูข่าวมา แล้วมันสะเทือนใจ 75 น่ะ รุ่นแม่ รุ่นย่า รุ่นยายเรานะครับ ให้ทำความเคารพนะครับ อย่าไปทำคิดมิดีมิร้ายนะครับ ยกเว้นคู่รักต่างวัยที่เขาเป็นสามีภรรยากัน คนที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ย จะมีอะไรกันมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้วไปทำอย่างนั้นผิดกฎหมายนะ นะครับ อย่าไปทำลายแบบนั้นนะครับ โอ้โห เห็นข่าวแล้วผมมันสลดใจมากเลยทุกคนนะครับ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าต้องระวังนะทุกคนนะ ถ้าแมงกะบี้อยู่ในเหตุการณ์แล้วเจอคนที่กำลังจะไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับคุณยายเนี่ย ผมจะรีบไปช่วยเลยนะ ถ้าสมมุติว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ ผมจะรีบไปช่วย เท่าที่ผมช่วยได้นะ ก็ต้องดูก่อนนะว่ามันมีอาวุธไหม ถ้าไม่มีอาวุธก็โอเค พอได้อยู่ ถ้ามีอาวุธเราก็ต้องหาอาวุธไปด้วยนะครับ หรือไปบอกใครให้ไปช่วยอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่น่าเลยนะ คนพวกนี้นะครับ FC คิดว่าไงครับ ในกรณีของที่แบบว่า เด็กเนี่ยมาทำลายความรู้สึกของหญิงชราคนหนึ่งนะครับ แรกๆก็บอกว่ารัก รักนักรักหนา แต่พอถึงวันจริง ลวดลายเริ่มออก เริ่มแบบว่าไม่มีความหวานแล้ว หรือบางทีอาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาอีกนะครับ แน่นอนครับเรื่องนี้ รักต่างวัยคนที่เสียเปรียบที่สุดก็คือฝ่ายหญิงแก่นะครับ เสียเปรียบทุกอย่าง เสียทั้งใจ เสียทั้งตัว เสียทั้งความรู้สึกนะครับ ย้อนเวลากลับไปได้ไหม ไม่ได้ ช่วงเวลาที่คู่รักหวานกันน่ะ โหกอดกัน เดินติดกันเป็นปลาท่องโก สวีทกัน ภาพเหล่านั้นน่ะ มันเลือนลางไปแล้ว มันไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีกนะครับ ทุกท่าน ตอนนี้ให้เราอยู่กับปัจจุบันนะครับ ก็ถ้าใครมีประสบการณ์นะครับ เรื่องรักต่างวัย อันนี้เราจะถาม FC นะ ใครที่มีประสบการณ์อย่าง FC เนี่ยนะครับ เป็นผู้หญิงที่มีอายุแล้ว แล้วมีเด็กเข้ามาชอบเราเนี่ยนะครับ FC เนี่ยตัดสินใจอย่างไรนะครับ สมมุติว่าเด็กเข้ามาชอบเราเนี่ย อายุห่างกว่าเราประมาณ 10 กว่าปีหรือ 20 กว่าปีเนี่ย เราพร้อมไหม เราพร้อม spark เลยไหม หรือไม่ใช่ หรือต้องดูก่อนหรืออะไรยังไงนะครับ ความจริงนะ เอาความจริงนะ <laughs> ผมก็อยากรู้นะครับ ว่าความจริงเนี่ยนะครับ เวลาที่เด็กเนี่ยมาชอบเรามาจีบเราเนี่ย มาอยากสัมพันธไมตรีกับเราเนี่ย เราที่เป็นผู้หญิงที่มีอายุแล้วเนี่ย เรารับมือกับเด็กหนุ่มยังไง เปิดใจไหมครับ หรือยังลังเลว่า เอ๊ะ เขาจะทิ้งเราหรือเปล่า หรือเจ้าคนนี้มันมาหลอกใช้อะไรเราไหม ได้คิดอย่างนี้ไหมนะครับ หรือว่าเด็กหนุ่มคนนี้มันจะมาย่ำยีหัวใจเราแล้วก็จากไปอย่างนี้แหละครับ ใช่ไหม เราก็อยากจะรู้อะเนาะนะครับ ในความคิดเห็นของ FC เพราะว่า FC ที่ดูผมอยู่เนี่ย ค่อนข้างมีอายุนะครับ ค่อนข้างมีอายุบางคู่ก็บอกว่ามีแฟนที่อายุห่างกันมาก แต่ไม่ได้ออกสื่อนะ ปัจจุบันก็ยังอยู่ด้วยกัน อันนี้คือคู่รักที่เขายังรักกันแล้วเขาก็ไม่ได้ทิ้งกันนะครับ มันก็ไม่ใช่หรอกครับว่าที่แบบรักต่างวัยทุกคู่จะเลิกกันไปหมดไม่ใช่ มันอยู่ที่บุญวาสนานะครับ อยู่ที่บุญวาสนาว่าทั้งสองคนน่ะเขาเกิดมาคู่กันไหม ถ้าของมันคู่กันแล้ว มันก็ไม่แคล้วกันหรอก ก็คิดซะว่าเด็กหนุ่มผู้ชายนะมาเกิดทีหลังนะครับ ผู้หญิงเกิดก่อน แต่อาจจะเจอกันช้าไปหน่อยนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่เจอกันนะครับ จริงๆมันมีจริงๆนะทุกคนนะที่แบบว่าเรื่องราวแบบนี้นะครับ ไม่ใช่จะโทษเด็กฝ่ายเดียวว่าอู้มาหลอกคนแก่ แต่จริงๆความรักที่จริงใจมันก็มี แต่มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ และก็ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยสำหรับคู่รักต่างวัยอะนะ เพราะว่าธรรมดาคนที่อายุไล่เรียงกันเนี่ยยังเลิกกันเลย คือมันไม่เกี่ยวหรอกต้องอายุต่างวัยนะครับ มันจะเลิกกันเร็ว คนอายุไล่เรียงกันก็เลิกกันเร็วเหมือนกัน มันอยู่ที่คนสองคน อยู่ที่คนสองคน ความสัมพันธ์ทั้งคนสองคนนะครับว่าเขานะครับ อยู่ด้วยกันแล้วเขาไปด้วยกันรอดไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าทั้งสองคนเขาใช้ชีวิตด้วยกันแล้วมันไปรอด ไม่มีอะไรแล้วครับที่จะมาขวางกั้น จะมาทำลายกำแพงรักของเรา มันไม่มีทาง แต่ถ้าคนใดคนหนึ่งนะครับ ไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์แอบปิดบังอะไรไว้ แน่นอนครับ สักวันหนึ่งนะครับ ความจริงมันจะเปิดเผยนะครับ พอความจริงเปิดเผยปุ๊บ แน่นอน ฝ่ายผู้หญิงต้องเสียใจ ก็ถึงบอกว่าปล่อยเด็กมันไปได้ดีเถอะนะ ถ้าเด็กมันจะไปนะครับ อย่าไปห้าม อย่าไปรั้ง ยิ่งห้ามก็ยิ่งไม่ฟังนะครับ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุอะนะครับ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เพราะฉะนั้นปล่อยไปเถอะ แต่เราเข้าใจนะว่าไอ้ความเสียดายอะเสียดายมันมีอยู่นะ ก็มันเสียดายอะเราก็ไม่อยากจะปล่อยเด็กไปอะนะครับ นี่แหละ ก็มันเสียดายจริงๆนะครับ ไม่อยากจะปล่อยเด็กไป <sighs> อุตส่าห์ได้มาเป็นเจ้าของ อันนี้เราเข้าใจนะ อุตส่าห์ได้ทั้งตัวและใจของเด็กมาเป็นเจ้าของ เป็นของเราคนเดียว เราไม่ให้ใคร แต่มาวันนี้เด็กตีจากเราไปเงี้ย นะครับ แต่เราก็ต้อง ยอมตัดใจนะครับทุกคน ยอมตัดใจเถอะ เพราะยังไงซะ ถ้าของอ่ะที่มันไม่ใช่ของเราอ่ะ สักวันหนึ่ง มันก็มาอยู่กับเรา ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของหรือสัตว์ อะไรก็ช่างที่มันไม่ใช่ของเราอ่ะ สักวันหนึ่ง ก็จะต้องไปจากเรา นะครับ จริงไหมทุกคน อันนี้ผมว่าเรื่องจริงนะ ก็เหมือนที่เราเคยคบแฟนนั่นแหละ แล้วเป็นอดีตแฟนเก่าก็ได้อะ เป็นอดีตแฟนเก่า พอเลิกลาไปแล้ว เขาก็ไปมีคนใหม่ ก็นี่ไง ก็ไม่ใช่ของของเรา ก็ปล่อยเขาไป นะครับ ใช่ไหมทุกคน เราก็ปลงซะ นะครับ อย่าไปคิดอะไรมากมาย นะครับ ให้ปลงไป สุดแต่แล้วแต่ว่า จะปลงได้ไหม ถ้าปลงไม่ได้เนี่ย โห มันก็เจ็บปวดนะครับ ผมว่าลึกๆ ตอนเนี้ยผมคิดว่าลึกๆ ยายลาก็ยังคิดถึงน้องตั้งอยู่แหละ นะครับ เพราะว่าเพิ่งเลิกกันได้ไม่นานเท่าไหร่ นะครับ ปีใหม่ก็หน้าหนาวซะด้วย หนาวใจหนาวกายอีก คนเคยผูกพันกันอะยังไงมันก็มีคิดถึงกันแหละนะครับ แต่เราก็ยังไม่แน่ชัดนะทุกคนนะ ที่ผมบอกว่าไม่แน่ชัดเพราะอะไรครับ คือเขาทั้งคู่น่ะ เคยแยกกันอยู่นะ แต่เขาไม่ได้พูดออกคลิปว่าแยกทางกันอะไรเงี้ย แล้วเขาสองคนก็กลับมาอยู่ด้วยกัน นะครับ ตอนนั้นน่ะที่ผมบอกว่า คุณหลอกดาวอ่ะ <laughs> คุณหลอกดาว เราคิดว่าคุณน่ะเลิกกันไปแล้ว แต่ที่ไหนได้ คุณกลับมาอยู่ด้วยกัน อันนั้นคือรอบแรกนะ ที่ผมได้ทำคลิปไปนะจำได้ไหม นะครับ รอบนี้เราไม่รู้นะ ว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ ไม่ใช่ว่าเซอร์ไพรส์เหรอครับ ไม่ใช่ว่าเซอร์ไพรส์แมงกะบี้กลับไปหาเขาที่บ้านดงสารแล้ว บังเอิญ ไปเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันกำลังรดน้ำด้วยกันกำลังทำข้าวด้วยกัน แล้วให้ผมคิดยังไง ถ้าสมมุตินะ <laughs> ถ้าสมมุติถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงก็ว่าไป นะครับ เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปนะครับ คู่รักต่างวัยบ้านดงสาร ชีวิตรักและเรื่องราวของทั้งคู่ จะจบลงแต่เพียงเท่านี้หรือ จะมีภาคต่อหรือเปล่า นะครับ นางเอก จะทำใจได้ไหม เมื่อพระเอก ต้องแยกทางนะครับ ความรักและความห่วงใยของทั้งสอง ยังมีให้กันอยู่ไหม ต้องรอติดตามรับชมนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยแมงกาบี้ฟิล์ม กำกับภาพยนตร์โดยแมงกาบี้ฟิล์ม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ